สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าแล้วก็ เอฟ ซี พ่อใหญ่ยานะครับผม มื่อนี้ออกหมายกลางป่าเลยครับ มาสวยครับมาสิบโมงละ เสียงเพชรผมใส่ไปกกจิก นะครับ ผมมาสองต่อครับ เพชรวิษณุอยู่ด้านนี้ นี่กุกหนึ่งเพชรวิษณุ สองกุกเสียงว่าเพชร รู้สึกว่ามีนกมีนกป่าครับมีนก แต่หันที่เขาตนบ่อเนี่ยบ่หูจัก บูป่าเข้ามา เห็นแต่ห้อย เข้ามาเกี่ยวเขา แบบเป็นธง ธงหน้าเบิกอะในป่าหินนะครับในบ่อหิน ไม้นี่สิเป็นรอยต่อกับอำเภอพนาครับ นะ บ่เคยเข้ามาเถื่อครับ ก็เลยบูเข้ามาเบิ่งเห็นคิดว่าเขาน่าจะพอแล้วธงแล้วหน้านะครับก็เลยบูเข้ามา โอ้จักสิเป็นจังไดครับเดี๋ยวหล่นน้ำกันครับแต่นก ต่อกับคันดีเหลือเกินนะ ปล่อยขึ้นกับปล่อยเลย เพิ่งว่างแล้วสองตัวนะครับ เสียงนกปลามีตอบโต้อยู่ไกลๆ ไปหลุดน้ำกันอาจารย์ เพชรพิษณุเหียกแล้วครับ <coughs> นกปลามาสู่ที่ด่าน ตรงนี้เสียมาเพชรครับ ดูหลัง นกปลาอยู่ซื่อนี่ โอ้ยเพชรพิษณุคันโยนแล้ว โอ้เสียงเหล็กข้างหลัง เสียงเหล็กหนึ่งกุกข้างหลัง <coughs> เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เป็นบนบนระบาดนี่ เพชรพิษณุก็เรียกแล้ว โอ้ยคันโยน อ้าวใกล้ใกล้ใกล้มีแนวโน้มครับ เสียงคู่อยู่บนครับ <coughs> เสียงคู่อยู่บน โอ้ยโทรศัพท์เขา ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนครับ โอ้ย เสียงเพชรก็เรียกแล้ว เพชรวิษณุก็นำอยู่ด่านนี้คือกัน ก็เป็นอาจารย์ บุญหลายนะครับที่เพิ่นโทรเข้ามาเมื่อกี้ครับเพิ่นออกหมายคือกันกำลังสิ <coughs> อยู่หมายตำบลเดียวกันแหละครับเพียงแต่ว่าหันอยู่ไกลกันอยู่ อาจจะได้ไป สมทบกัน หลังจากหมายนี้แล้วนะครับถ้าบ่ประสบความสำเร็จก็สิเคลื่อนหมายไปเจอกันกับอาจารย์บุญหลาย ไปลุ้นนำกันครับว่าไผสิได้ก่อนไผครับ โอ้เพชรสนุกนำนำ มีนกคู่เสียงกลางอยู่ตรงนั้นนะครับเด้อ โอ้ทั้งสองฝ่ายเลย ไป ลุ้นนำกันครับ เสียเพชรคือนำนำเข้าไปเอานกนกเขาใหญ่ไปแล้วนกเขาใหญ่ไปแล้ว บินเข้าไปจากตรงนี้ครับเนี่ย สัตว์อะไรจากนี้เลย ว่ามันสัตว์อะไรหรอกบินไปธรรมดานี่แหละ เสียงเสียงเพชรก็เงียบบาดนี่ เสียเพชรเงียบไปเลย เหลือแต่เพชรวิษณุ เสียเพชรเงียบไปแล้ว เหลือแต่เพชรวิษณุครับ โอ้ยอ่างครับตัวนั้นอ่าง ตัวนี้อ่าง โอ้ยเอิญแล้วเอิญแล้ว ตัวนี้อ่างครับเสียงเหล็กเสียงเหล็ก อ่างอ่างอ่าง หลุนต่อหลุนต่อครับสักครู่ มันถึงสามสิบนาทีเลยครับนี่ <coughs> แต่ก็เสียวอยู่กันครับมันปลาใหม่มันหลาย นี่เป็นบ่อหินเขาเจ้า ตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับอ่างแน่นอน ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้ เสียเพชรผมใส่สองทางไว้นะครับเด้อเพชรวิษณุใส่ค่อนบน โอ้เป็นนำๆแล้ววะเดี๋ยวผมขออยากฟังเสียงคักๆว่าตัวใดไปหาตัวใดครับ มีเสียงกลางครับมาเถียงเพชรวิษณุครับ อยู่ต้นใกล้ๆ อ่าเสียงกลางขึ้น ตัวเสียงเล็กอ่างยังอยู่ที่เดิมนะครับได้อยู่ตรงนี้ครับ นี่ ว่าเขาหาเสียงมาเพชรเลย เสียงเพชรขันโยนเหรอ รุ่นเสียงใหญ่ตัวนี้ครับรุ่นเสียงใหญ่ตัวนี้ นี่ไกลแล้ว ไกลต้นแล้วไกลต้นแล้วครับ อ่างเสียงเล็กขยับแล้วครับ มาอยู่ ต้นบกนี่ต้นอมคึมนี่ครับต้นบกอมคึมนี่ โอ้ย อยู่อมคึมนี่เลย <coughs> ใกล้กับเสียงมาเพชรเลย ขยับมาเนี่ย โอ้ย ทนโพด เพชรวิษณุกันนำกันอยู่พุ่น หันบอกเขาตนกันครับ นกรูเพนียดบ่อาจารย์มหาลายทันบ่แถวนี้ <coughs> พุ่นสัตว์อะไรอยู่บนหลังพุ่นก็มี โอ้สัตว์อะไรอยู่ข้างหลังหลังกูบกตัวนี้ไปหมด โอ้ เสียงเด็กยังอยู่นี่อยู่ เอา เพชรวิษณุขันโยนนะบาดเอา สลับกันอยู่นี่ละ นั่นเสียวเพชรขันโยนอีกละ บ่เขาต้น โอ้ยสงสัยจะได้ย้ายไม้แล้วแนวนี้ครับ นกร้ายครับนกบ่เขาต้นเลย เดี๋ยวผมจะไปเขื่อนเสียมาเพชรดีกว่าเสียเพชรเงียบแล้วครับ ผมสิเข้ามาใส่ ต้นที่อยู่มันเที่ยวประจำอยู่แถวนี้ อยู่ประมาณนี้ ซึ่งมันใกล้กับเพชรวิษณุครับ นกมันจะเที่ยวแต่อยู่แถวนี้ แต่ตรงนี้มีเถียงห่างอยู่นี่ ลองเขื่อนเบิ่งครับเขื่อนเมืองจะเข้าจังเขื่อนไม้จังออกจากตรงนี้ มาแล้ว ไก่เพชรวิษณุเลย อยู่ไก่ผมนี่ล่ะน่าจะอยู่ฟัง ภูมิทั้งผล บ่ได้ไปเขื่อนเสมาเพชรสำครับมันมาก่อน เสียงกลางๆ สองตัว สองตัว ตัวหนึ่งอยู่นี่ เฮ้ย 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 โอ้ เหมือนงาใหม่ติงเมื่อกี้ครับ โอ้ยบักเสียงกลางไปก่อนนะบัก โอ้ยงาใหม่กูขากแล้วว่ากัน ตาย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  หมองซองก่อน หาหมองซอง ได้ยินเสียงใบใหม่คุกคากคุกคาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นไปขึ้นไป โอ้ย เอาไปจะโบกไปแต่ดิ <coughs> หันนกมันออก เดี๋ยวหาวิธีซองกันครับ คู่ตัวเดียวเลยตอนนี้ นะครับผมใส่ไป <coughs> กกจิกตัวนั้นนะครับ ไม่สาวแขนเลยนะครับลอยเลย ท่านวันเห็นนกป่า โอ้โอ้อยู่ไกลๆสัตว์อะไรอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆอยู่หลังอยู่หลัง โอ้ย ซ้ำมาไล่นกครับ มานั่งแปะลงนกมันเห็นผม โอ้ยว่าสิมาเช็ค เพนียดเบิ่งมา ซัดออกไปเลย โอ้ย ต้องเคลื่อนไม้แล้วครับเนี่ยเนี่ยมันเหนียวครับมาไว้มันดนแล้ว ชั่วโมงครึ่งครับตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวผมขยับเสียงมาเพชรเอ้ยขยับเพชรวิษณุดีกว่า ขยับเพชรวิษณุไปอยู่จัก เอ้านกมาทั้งหัวบาดนี่ จะขยับไป ไปไก่มันขึ้นครับขยับไปหา อีกขอนเดี๋ยวจะไปนั่งอยู่ เถียงหน่อย เพนียดลั่นโอ้ยว่าอยู่มันยังคือตบผัวเลย โอ้ย เพนียดลั่นพี่น้อง โอ้ยสวยครับ โอ้ย ว่าได้โตเลย โอ้ยมันลั่นตอนไหน ตอนมันตัวตบไปใบผัวแล้วครับมันก็วางเขาบ่เบิ่งมัน หันมาเห็นนกดินนกย้ำก็เลย บ่ได้เอาเบิ่ง มันใหญ่เสียมาเพชรมาหันครับ หัน เสียเพชรอยู่หันนี่อยู่นี่ กกนี่เลยอ่า <coughs> โอ้ เสียของเลย ได้ยับเขาอยู่ด้านในแล้วสิใส่กับแปน โอเคครับโอ้ยเสียดาย ตบผาด มีนกเขาต้นเสียมาเพชรสองตัวนะครับ ข้างกกสะแบงโอ้ยมัวสั่นเถอะ ในต้นครับอยู่ในต้น เพชรวิษณุ เขาต้นแล้วครับเพชรวิษณุ ต้นน้อยๆหนึ่งก็ไปอยู่ปลายมัน ของเสียมาเพชรออกแล้วครับเนี่ยเป็นนกคู บินออกเขาน้ำกันออกทั้งสอง แต่ตอนนี้เพชรวิษณุอยู่ปลายครับอยู่ปลาย อยู่ข้างกกนี่แหละอยู่ข้างกก จิกกกอันกุงนี่แหละครับ อยู่ปลายเลยตอนนั้นบ่มีปากมีเสียงหยังเลย เข้ามาซื่อๆ ถ้าบ่นั่นก็คือต้องเคลื่อนนะครับเด้อ ถ้าบ่นั่นก็สิย้ายหมายเลยครับ ตอนนี้เข้าไปสองชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ เที่ยง ก็คงต้องไปเบิ่งเช็กหมายต่อไปครับ มาขันอยู่จุดเกรงใจพอดี <laughs> เสมาเพชร เพชรพิษณุอยู่จุดเกรงใจ โอ้ย เพราะว่าสิหนีว่าซั่นก็เข้ามาตรงนี้อีกแล้ว พอให้ได้นั่งเสียเวลาอีกแล้ว สงสัยตัดสินใจครั้งเด็ดขาด ว่าย้าย บ่เอาครับ นกตรงนี้บ่เอาเลย เหมือนน่าจะมีอาจารย์หลายๆท่านเข้ามาวางบ่อย อ่ะ เดี๋ยวจั่งย้ายครับ พักเที่ยงดีกว่าจักคราว